ครับก็ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Nine Street Channel ครับกับผมกล้าวนะครับ หาทำมันไปเรื่อย Street RC นะครับ วันนี้ก็ เป็น part ที่ หก แล้วนะครับสำหรับ Low bed นะครับ สามคานนะฮะ part ที่ หก วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เท้าช้างนะครับ การติดตั้งเท้าช้างแล้วก็ ติด พวก ชุด Speed Controller ชุดขับต่างๆนะครับ แล้วก็ วันนี้จะเป็นระบบไฟนะครับ ทีนี้เนี่ย ในหน้าถัดๆไปนะครับ จากหน้าเมื่อกี้จะเป็นช่วงล่างเนี่ย ก่อนที่จะถึงขั้นตอนนี้ผมขอคั่นด้วย การติดเกี่ยวกับ ระบบไฟนะครับ สำหรับวันนี้นะ สำหรับ part นี้นะครับ ก็จะน่าจะสุดที่ระบบไฟทั้งหมดนะครับ เมื่อเอ่อเราถึง part นี้นะครับ ตัวรถ ก็ได้ รออยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของเท้าช้างกันนะในนี้ก็จะมีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ชุดเกียร์ ต้องให้อยู่ในสภาพที่ ยืดแบบนี้นะครับ นี่มีสายเป็นแจ็ค ผมว่าเรียกแจ็คอะไรเรียกไม่ถูกนะเป็นแต่ผมเรียกแจ็ครีโมทแล้วกันนะครับ ผมจะต่อแบบนี้เลยนะฮะต่อรอไว้เลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะครับ หลังจากนั้นก็ จุดที่ต้องยึดคืออยู่ตรงนี้นะครับ น็อตที่ใช้เป็นน็อตเบอร์ เอ็ม สอง คูณสี่นะครับ นะทั้งหมดแปดตัวนะ แปดตัว ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดำเนินการนะครับใส่เท้าช้าง ก็ถามว่า fix ข้างไหมผมก็บอกเลยว่ามันไม่ fix ข้างนะ นะครับก็สามารถที่จะใส่ไปได้เลยนะ ทีนี้เนี่ยสายเนี่ยบังเอิญว่า มันจะต้องติดเกี่ยวกับเรื่องของถังนะครับผมก็พยายามที่จะ ใส่มันจะมีช่องอยู่มันสามารถมองทะลุไปถึงข้างล่างได้เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีช่องอยู่นะ เท้าช้างร่วงหมดแล้ว
No.
โอเค ก่อนอื่นนะฮะเอาสายเข้าไปแบบนี้ ลอด แนวแนวแนวบนลงมานะฮะ ไม่เป็นไร ครับเข้าไปแล้วนะครับเรียบร้อย สายก็โผล่มาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ รูน็อตนะครับที่ ใส่นะครับก็จะเป็นสองช่องกลางนี้นะ สองช่องนี้นะครับ โอเค ได้แล้ว ก็เรียบร้อยนะครับ สองข้าง นะครับ น็อตเรียบร้อยแล้ว ขันแน่นแล้วนะครับ แล้วก็สายจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับเมื่อเท้าช้างเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมาเป็นเรื่องของ Speed Controller นะครับ ทีนี้ก็จะมีอยู่สองส่วนนะฮะที่เราจะต้อง ต้องดูนะว่าเราจะต่อ ยังไงนะครับ ในส่วนที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ นะฮะ เท้าช้างนะครับ คือ speed speed brush มอเตอร์ brush แปรงถ่านธรรมดานะครับ กับ speed brushless นะฮะ ก็จะเป็น ตัวนี้นะ สาย ทีนี้เนี่ย ที่ผมเห็นก็คือเขาเรียงสายมา ผมก็อยากจะ ผมก็น่าจะต้องเรียงตามเขาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามอเตอร์มันหมุนถูกทางไหม เดี๋ยวเราค่อยมาสับที่ตรงนี้เอานะฮะ ก็หลักการผมก็จะประมาณว่าติด แบบนี้เลย นะฮะ ติดวางแบบนี้เลยนะครับ นะก็เริ่มยุ่งเหยิงแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จับหงายขึ้นนะครับ หงายขึ้นมาก็จะเป็นในในรูปแบบนี้นะฮะ โอเค ทีนี้ เราเข้ามาดูกันว่า ในส่วนของสายที่เหลือเนี่ย เท้าช้างเนี่ยเราเดี๋ยวจะต่อยังไงนะฮะ ก่อนอื่นเลยแล้วก็ ร้อยก่อนครับ สายไม่ถึงนะครับ มา มา มาไม่ถึงนะ แต่ฝั่งขวามาถึงอยู่นะ แล้วจับต่อเลยนะครับ หมดเลย โอเค ก็ จับรวมครับ แนวที่เหลือครับ ก็ ต่อเลยฮะ เรียบร้อย อุ๊ย ร้อนครับร้อน อืม สีแดงตามด้วยสีแดงมา โอเคครับ นี่รนไฟ เรียบร้อยครับ ในส่วนของเท้าช้าง นะฮะ ก็ ประมาณนี้เลยครับ ในส่วนงานต่อไปก็ จะเป็นเรื่องของไฟนะครับ ไฟด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะ สองฝั่งแล้วก็ด้านหน้านี้ด้วยนะครับ นะฮะ ทีนี้เนี่ย ผมจะดำเนินการต่อทั้งหมดนะครับ เนี่ยมีด้านหลังด้วยนะ ด้านหลังด้วย ผมจะต่อทั้งหมดนะครับ เข้ารวมกันนะฮะ แล้วก็ จะใช้คำว่า อืม จำนะครับ เฉพาะซ้ายก็คือส่วนของฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาก็คือจะเป็นส่วนของฝั่งขวานะครับ ก็จะใช้วิธีการจำแบบรวมกันไปเลยนะฮะ ขนานกันไปเลย นะครับ ก็จะง่ายต่อการต่อนะฮะ ผมก็จะดำเนินการ รวบสายก่อนนะครับ รวมสายก่อนแล้วก็ ต่อ ไปทีเดียวเลยนะฮะ สองฝั่งเลยนะครับ สองฝั่ง สองฝั่งให้เหมือนกันนะจ๊ะ เอ่อ สายเส้นค่อนข้างเล็กนะครับ มันจะปอกยากนิดนึง โอเค นี่ก็จับรวบเลยครับ สายมา ใส่ท่อหดเข้าไปก่อนเลยครับ อันดับแรก เดี๋ยวจะลืมซะ ขาวเป็นบวกนะครับ ขาวบวก ดำลบ นะฮะ เสร็จแล้วลนไฟด้วยไฟแช็ก นั่นแหละ อย่างนั้น แล้วก็ลอดกลับมาฝั่งนี้ครับ เพราะเดี๋ยวกล่องไฟจะต้องมาอยู่ฝั่งนี้นะ อืม ฝั่งซ้ายเหมือนกันครับ ทำเหมือนกัน ครับเมื่อเราจ้ำนะครับไฟหรี่ด้านซ้ายและด้านขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ สายผมจะลากมาไว้ตรงนี้นะ เนี่ย ประมาณนี้เลยนะฮะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือส่วนที่เราจะต้องทำนะครับ อันนี้คือโมดูล Lighting Control นะครับ ก็คือติดอยู่ในบรรดาหัว รถลากทั้งหลายนี่แหละ แต่ว่านี่ผมสั่งมาต่างหากเพื่อมาใส่กับ หางตัวนี้โดยเฉพาะนะฮะ ก็ในส่วนของ กล่อง Lighting Control นะครับ ส่วนของไฟ ดูสายเนี่ยฮะ มันโอ้โห ยุ่งเหยิงเหลือเกิน ทีนี้เนี่ยเดี๋ยว ทำการไล่ ไล่ไฟนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับ ส่วนที่เป็นของหางนะครับ ก็ไฟก็จะมีมีไฟที่เกินออกมา ผมก็จะดำเนินการแกะออกนะครับ บัดกรีออกเพื่อที่จะใช้แค่เฉพาะในส่วนของที่เป็น tail light แล้วก็ ด้านข้างนะครับ ก็คือเป็นไฟหรี่ทั้งหมดเลยนะ ใช้คำว่ากราบขออภัยตรงที่ว่าตอนแรกจะ receive มาไว้ในในกล่องนี้นะ ผมปรากฏว่าด้วยความที่มันใหญ่เกินนะครับ อาร์ สิบสอง ดี เอส ตัวนี้เนี่ย ผมเลยต้องต้องเอามาไว้ตรงนี้แทนนะครับ ก็อยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนชุดไฟก็อยู่ข้างหลังนี้เลยนะฮะ นี่ก็ไล่ ไล่ในส่วนของเรื่องของไฟนะครับ ก็จะมี อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแสง ที่ไม่มีสีตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น light นะครับ ก็จะเป็น ผมจะให้เขาอยู่ในช่องที่ห้านะ ฮะทีนี้ผมก็ใช้คำว่าก็หาทางจนได้นะ <laughs> ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเอ่อ receiver ชุด speed นะครับ ก็ต่อเข้ากับตัว receiver เรียบร้อยแล้ว ส่วนเอ่อ channel ที่ห้านะครับ channel ที่ห้าเนี่ยมันติด ช่องตรงกลางนี้อยู่นะ เนี่ย จะมีช่องตรงกลางอยู่ ตรงนี้นะครับ ผมก็ย้ายไปช่องที่สิบแทนนะ นี่คือข้อดีที่เอา receive สิบสอง channel มานะครับ สิบสอง ช่องมาเนี่ย ข้อดีของมันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ย้ายไปช่องที่สิบ ก็ยังสามารถที่จะเปิดไฟเปิดอะไรได้อยู่ ตอนนี้ก็ช่องที่ห้ากับช่องที่สี่เนี่ย ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะติดตรงนี้อยู่ เพราะไงเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีคันเร่งไฟแล้วก็ไฟเลี้ยวก็คือเป็นช่องที่หนึ่งกับที่สามนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะลองจ่ายไฟเข้าไปนะครับ แล้วก็เริ่มดำเนินการ ดูว่า ไฟเนี่ย ส่วนไหนบ้างนะครับ ที่เราจะต้องมาดำเนินการตัดต่อกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ตอนนี้ ผมพลิกรถแล้วก็เปิด ไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย channel ที่สิบก็คือเป็นช่อง A นะครับ ตอนนี้ถ้าผมดีดขึ้นจะเป็นไฟ อ่า เป็นไฟ hazard นะครับ คือเป็นไฟฉุกเฉินนะฮะ ตอนนี้ก็จะมีอยู่สองช่อง โอเค ทีนี้ผมจะลองดีดลงอีกทีนึง ก็จะเป็นไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ข้างนะครับ ก็จะเนี่ยไฟหรี่มาแล้วนะครับ ก็คืออันนี้ไฟไฟถอยนะครับ ดีดอีกทีนึง ก็อันนี้ก็จะเป็นไฟ ไฟใหญ่เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นไฟใหญ่เลยนะครับ แล้วก็อีกดวงหนึ่งนะครับ เป็นดวงใหญ่ก็คือเป็นไฟสูงนะครับ ก็ครบนะครับทั้งหมด นี้เราจะมาดูไฟเลี้ยวกัน เลี้ยวขวานะครับ โอเค เลี้ยวซ้าย อันนี้เลี้ยวซ้ายนะครับ ขวา อ่า โอเค ติดทั้งหมดนะฮะ ไฟเบรกติด ถอยหลัง ถ้าถอยหลังเนี่ยมันจะมีเสียง เสียงตืดๆด้วยนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองไล่สายทั้งหมดดูเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต่อมันยังไงนะฮะ ครับ ทีนี้เราเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าดวงไหนเป็นดวงไหนนะ เราก็จะดำเนินการต่อนะครับ เอ่อ สามดวงด้านซ้ายและขวานะครับ ตอนนี้อย่าลืมว่าเราหงายท้องรถอยู่นะครับ เราก็ดูดีๆนะว่าจะซ้ายหรือจะขวานะครับ เอ่อ เส้นแรกนี่จะเป็นเส้น เอ่อ ไฟหรี่นะครับ ดวงใหญ่เลย แต่ทีนี้เนี่ย เบื้องต้นตอนแรกที่ต่อไว้มันจะเป็นสีส้มทั้งหมดครับ คือเป็นไฟหลังคาเขาเรียก roof lamp แต่ทีนี้เนี่ยมันไม่ติดนะฮะ เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ แรงดันไฟหรือยังไงนี่แหละนะฮะ ที่มันไม่ มันไม่พอนะครับ ผมก็เลยต้องใช้วิธีการเอามาต่อเข้ากับ headlamp เลยที่เป็นหลอดสีขาวโดยตรงนะครับ นะครับ ทีนี้สายนะครับฝั่งนี้นะครับ อันนี้คือด้านฝั่งขวานะครับ สายหกเส้น เอ่อ หลอดหกดวงนะครับ สายบวกนะครับ สีแดง ไอ้สีขาวเนี่ย ตอนนี้ผมเอาของเดิมที่เป็นหลอดขาวเนี่ย ของตัวชุดไฟออกนะครับ ผมก็ได้เอาสายต่อเข้าไปแทนโดยเอาสีขาวนะครับ ต่อเข้าฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ ส่วนสีขาวอันนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับ ก็จะร้อนนิดนึงนะครับ ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะ ต่อไปแล้วนะครับ ก็ในส่วนของไฟหรี่ข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ต้องมาไล่ในส่วนอื่นกัน ครับ ตอนนี้ก็หนึ่งดวงนะครับ ด้านขวาไฟ เอ่อ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวไฟกระพริบ ซึ่งตอนนี้ก็เรียบร้อยไปนะครับ หนึ่งเส้นนะฮะ เห็นไหม มองไม่ค่อยจะเห็นติดนะครับ หนึ่งดวงเห็นไหมครับ ทีนี้ก็อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็ อีกฝั่งหนึ่งก็ดู อ่า ไม่ยากครับ ทีนี้ก็หาอีกเส้นหนึ่งที่เป็นดวงใหญ่ก็ได้นะครับ หรือดวงเล็กนะฮะ อันนี้ก็ให้ดวงใหญ่มา เพราะว่าดวงเล็กมันไว้สำหรับติดด้านข้าง ซึ่งเราไม่ได้ใช้นะครับ เราก็ใช้ดวงใหญ่อย่างเดียวนะก็ทำเหมือนกันเลยครับ แต่ก่อน ก่อนอื่นก็หา ไล่หาก่อนนะครับว่าเส้นไหนคือเส้นไฟเลี้ยว เพราะว่ามันจะมีอยู่เส้นหนึ่งที่เป็นเส้นสีขาวครับ ต้องระวังนะฮะ ไฟมันจะเกินกว่า สองจุดห้า โวลต์นะ ถ้าเกินปุ๊บเนี่ย หลอดอาจจะขาดและเสียหายได้นะครับ สีส้ม สีส้มรับไฟได้แค่ สอง โวลต์เองนะ สอง ไม่เกิน สองจุดห้า นะครับ ถ้าเกินนี้ก็คือขาดนะครับ ต้องระวังดูดีๆนะฮะ ก็จะมีสามเส้นนะครับ แผงไฟท้าย สามเส้นนะครับ เราก็ไล่จนให้เจอนะฮะ เมื่อเราเจอแล้วก็เอาหัวแรงนะครับ ไล่ออกเลยครับ ประเด็นคือ แอล อี ดี นะฮะ ถ้าเกิดต่อไปแล้วเนี่ย แล้วมันไม่ติด ไม่ต้องสงสัยครับ มีอยู่สองอย่างคือไม่กลับขั้วก็สายไม่ติดกันนะครับ ก็สลับขั้วใหม่ก็แค่นั้นเองนะฮะเริ่มแรกก็เริ่มจากทาบไปก่อนเลย ไม่ติดก็กลับด้านนะครับ โอเค ติดแล้ว ครับในส่วนของไฟก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราไล่สายแล้วก็ต่อเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหกดวงด้านข้างนะครับ อันนี้ไฟหลัง ไฟท้ายนะครับ ฝั่งนี้ก็ อีกสามดวงนะครับ ติดครบนะ ไฟเบรกนะครับ ไฟหรี่เนี่ยที่เห็นกระพริบอยู่จริงๆไม่ได้กระพริบนะครับ มันเหมือนเป็น frame rate ของกล้องนะ อันนี้คือถอยหลัง ถอยหลังก็จะมีเสียงด้วยนะ อ่า ยังไง นะครับ ก็ ปิด อันนี้เปิด เปิด เอ่อ ผ่าหมากอยู่นะครับ ฉุกเฉิน ปิด เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ นี่ผมก็แบตออกไปแล้วนะครับ มันจะเหลือ อันนี้คือ servo control valve นะครับ มันจะเหลืออยู่ช่องหนึ่ง ซึ่งสายมันไปไม่ถึงนะครับ ไปไม่ถึงเอ่อ receive นะฮะ เพราะงั้นเนี่ย ชุดไฟของ LESU ที่เขา เขาให้มานะฮะ หมายถึงว่าที่ผมสั่งมาแล้วเขามีมาให้ในชุดนะ ผมจะใช้ ผมจะใช้แจ็คไวตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับ ช่องที่แปด นะฮะ ช่องที่แปด ให้สีขาวอยู่ข้างบนทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ต้อง ต้องเอาสัญญาณสัญญาณสีขาวไว้ข้างบนเสมอนะครับ แล้วก็เอา ฝั่งตัวเมียนะครับ ร้อยเข้าไป โอ้นะปะมาฝั่งเนี้ย ก็คือพูดง่ายๆว่าสอด สอดเข้าไปในฝั่งนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็พลิก ก็จะเห็นปลั๊กที่เราสอดมานะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ เราก็เอา ปลั๊กเสียบเลย ระวังนะครับ ดูเหมือนดูนะ ตัวนี้ไม่มีเงี้ยงมาให้นะครับ ส่วนตัวนี้เขาจะมีเงี้ยงมาให้ เพราะฉะนั้น เอาสีส้มขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็เสียบ ขาวชนส้มนะครับ ขาวบนส้มบนก็ เรียบร้อยแล้วครับ เท่านี้เองนะฮะ ในส่วนของ control valve แล้วก็ speed controller เดี๋ยวทีนี้เราก็จะเริ่มดำเนินการ ปิดท้ายนะครับ ปิดข้างล่าง ดูซิว่าใน part ต่อไปเนี่ย เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ จะเป็นปิดแผ่นล่างตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่ปิดซะทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเรายังเหลือ ไฟไซเรนนะครับ อย่าลืมนะครับ เรามีไฟไซเรนที่อยู่ตรงสะพานนะครับ อีกชุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมจะต้องมาต่อ ยังไงผมก็ต้องเปิดนะครับ เปิดแล้วก็มาต่อกับ กับชุดไฟ เซตนี้อยู่ดีนะครับ ก็อาจจะเป็นหลอด fog lamp หรือว่าเป็นหลอด high beam ก็ได้นะครับ แตะทีเดียวแล้วติดนะฮะ ก็ ในตอนหน้านะครับ ก็จะเริ่มผมก็จะเริ่มปิดตรงนี้ แล้วก็ ต่อไฟนะครับ ไฟ สะพานไฟ แต่ตรงนั้นผมจะทำเป็นในส่วนสุดท้าย ผมจะฝาปิดไว้คร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็จะเริ่มดำเนินการทำช่วงล่าง ติดตั้งล้อชุดแหนบ แล้วก็ชุดลมถุงลมนะครับ สำหรับ part นี้ อี พี นี้ก็ต้องขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเจอกันใน อี พี หน้านะครับ ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ